ใส่เขากินกับลาบเป็ดครับนี่อันนี้เครื่องเตรียมลาบเป็ดครับ ตากล่องเบิ้งคุณเนี่ยคุณตัวเป็ดตากล่องไม่เบิ้งตัวเป็ดนะครับตากล่องครับเออตัวเป็ดครับ
เป็ดอุ้ย คักอีหลีคักอีหลี เซฟเซฟเซฟ
แล้วแล้วครับใส่แล้วแล้ว
ถ่ายคนเบิ่งอ่ะปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
มาใส่กล่องในบาทนี่
เนี่ยโอ้ยใส่เอา
ใส่เขาแม่มาใส่กล่องให้มันกลมแนวนี้ปั๊บปั๊บให้มันกลมแล้วก็หมุน
ครับ โอ้
สี่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่
ปึ๊บ
เอาสิ
ฝีมือแห้งว่ะอ๋อ
แนวนี้ นี่
นะ
นี่ครับเป็ดเตรียมลาบครับนี่ล้วนมาเรียบร้อย จากเสียเตรียมครับที่เด็ด
ไปละไปดิไปดิบุง
เสี้ยนลวงครับจากเสี้ยนลวงครับนี่
เตรียม
นี่ก็เสี้ยนลวงครับถือแต่เบียร์แก้วเบียร์ครับนี่ อันนี้ทันทนายครับ
วันนี้มากิน
ทันทนายมาเอินทันทนายมากินเป็ดน้ำครับลาบเป็ดครับ
ครับผมมากิน
มีปัญหาปรึกษาทนายนะครับราคาปรึกษาฟรีครับราคาสบายสบายครับ
อ่าถูกต้องครับคุยคุยกันได้คุยกันได้
ราคาสบายสบาย ทนายของประชาชนครับ ปรึกษาฟรีครับไม่คิดตังค์ครับปรึกษาได้ครับไม่ไม่รับไม่ใช้บริการไม่เป็นไรครับแค่ปรึกษาไม่มีปัญหาครับ ปรึกษาได้ครับ มาครับใส่กระเทียมโทนครับบานนี้ หำแข็งเงือกๆเลยนี่ใส่กินตัวนี้นี่ เฮ้ย
สวยขึ้นมั้งล่ะ เอาสวยขึ้นมั้งอู้ใส่ไหนฮะ
ใส่ไรบ่
เอ้ยเหนียวตึงๆ
อันนี้ใส่ผักได้บาน ใส่ผักได้บาน หน้าออกก่อน ใส่ผักได้บานนี่ ผักได้บานนี่นี่
โอ้มาแล้วโอ้
ลาบเลือด
เอาขึ้นเอาขึ้นเครื่องเลยเด้อ
อุ้ยคักบ่เสีย
เอ้ยคักคักคักเหนียวตึงๆได้ว่ะ
เอาซิมเบิ่ง
เอาชิมมั้งเอา เอาชิมมั้ง
เนาะ
ไปไหน
กระเทียม
เอ้ย
หำแข็งเลยกินกระเทียมหมู
ไปไปสั้นไปสั้นเนี่ย ต้มครับต้ม
ยังปะ
โอ้ ได้ยังมาเนาะครับ
อยากบอกครับ
ลาบเป็ดสัตว์สองครับ เดี๋ยวเดี๋ยวปิดเพลงก่อนครับติดลิขสิทธิ์ได้นี่ บ่เห็นเขาบอกติดเพลงเปิดเพลงติดลิขสิทธิ์เพิ่นมา มาครับลาบเป็ดแซ่บนี่ก็ใบใบพักกะทิใบพักกะเสกใบพักกะถิน ลาบเป็ดลอยเลือดครับนี่กับทีมงานลอยแปดเมืองอุบลครับ
สายดวง
บ่รวมกันได้น้องเที่ยงคืนยังเมื่อเป็นจังไหนเสีย คักบ่อันนี้
ครับครับครับ ต้มเป็ดครับ
ต้มเป็ดครับสูตรอุบลครับสูตรอุบล กับข้าวเหนียวห่อนๆครับ
บ่แซ่บแต่หัวหัว
อุ้ย
บ่ได้ไปหาหมอ
เอาปะ
แต่เธอเลือกแล้วฉันยอมเข้าใจ
เอาตัวนี้ทอดใหม่พวกตัวนี้
ก่อนที่เธอจะ
ทอดใหม่หลายตัวนี้ <laughs> อันนั้นใบบักม่วงเขาเนี่ย
มีชี
ท่านท่าน
วิตใหม่
เออ อุ้ยเขาหนึ่งไม่ไหม้เลยอ่อนหอนบ่เนี่ยอายบ่ไม่อายบ่เนี่ย
ไว้ใน
อู้อายทวนทวนเลย
รอยยิ้มรับความเสียใจ
เอาคุยเนี่ย
แต่ก่อนที่เธอจะไป
ลาบเป็ดครับ
เติบโตในที่ที่ใหม่
อุ้ยสดน้ำบาดเนี่ย
ได้โปรดรับความห่วงใย จากฉัน
โอ้น้ำลายขอแตกน้ำ <laughs> โอเคครับบานนี้กินข้าวแล้วร้องเพลงครับยาว
ว่ามันเหงา
เพลงนี่เนาะผู้สาวเก่าผู้สาวเก่าเอ
สักเท่าไหร
อเมียเถียงกับเมีย
เมื่อตอนที่จากไป ใจจริงเนาะ
เธอสั่งให้รอ ฉันก็รอ ยังมีจุดหมาย และไม่มีใคร ทำให้ใจ เธอเปลี่ยนไปแน่นอน ถึงจะเหน็บหนาวเหงาเพียงใด ไม่ทำให้เธอใจ อ่อน ถึงแดดลมร้อน ขอเพียงเธอรักกัน นานเท่าไรก็รอ
มันเป็นข่อยอยู่บ่
เธอตั้งอยู่หัวตอน และใต้หมอนมีอีกหนึ่งใบ จากน้ำไหล
เพลงนี้ต้องให้ป๋าสั่งนะฮะ
ลายหัวใจวันเลี้ยงส่ง
ต้องให้ป๋าสั่งนะฮะ
เธอ เธอก็รู้ดีเต็มอก ว่ามันเหงา สักเท่าไหร เมื่อตอนเธอจากไป ใจจริงเนาะ
เธอสั่งให้รอ ฉันก็รอ ยังมีจุดหมาย และไม่มีใคร ทำให้ใจ เธอเปลี่ยนไปแน่นอน